สบายดีทุกคน ตอนนี้จ่อยกะมาหาเบิ่งหาแนวกินไปกินมื้อแลงอยู่ในสวนเด้อ มาเอาอยู่ในเถียงสนาม เบิ่งมะเขือทุกคน มะเขือบ่ได้มาโดนแล้ว เบิ่งแหม ยาวคัก มะเขือโคตรงาม มะเขือโคตรเป็นหลายเลย เฮาบ่ได้มาโคตรโดนแล้วนะทุกคน เบิ่งมะเขือโคตรหมากใหญ่ เห็นไหม แต่ละหมากโคตรหมากใหญ่เลยมะเขือ โดนแล้วที่เฮาบ่ได้มาสวน เห็นไหม โอ้ โคตรเป็นหลาย ทุกคนนะ เบิ่งหมากมันแก้วก็กำลังแตกแหงทุกคนแถวนี้นะ เบิ่งแหม มันฮอดยามขุดแล้ว มันแก่แล้ว อันหมากทางปลาย ทางกกมันทุกคน คือว่าสิหมากนี่ โอ้ มะเขือนี่ โอ้ มะเขือโคตรหมากใหญ่ไง อันนี้จนแตกแหงหมดนี่หมด อันนี้คือหมากมันแก้ว หมากมันเผาอะนะ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้อ เว้าแล้วกะบ๊ายบาย